สวัสดีครับ พวกเรา DEXX ครับก็เพลงนี้ชื่อว่าอกหักเป็นเพื่อนเธอนะครับ Beside You ครับ
ครับผม
ใช่ครับ คือผมอกหักเองครับ แต่ว่าผมมีเพื่อนๆคอยอยู่ข้างๆ คือเนื้อเพลงทุกอย่างมันเป็น feel feel นี้ คือถ้าเกิดใครอกหักเนี่ยจะมีพวกเรา 6 คนเคียงข้างเธอครับ
ครับอ่ะ
ถือว่าเป็นการอกหักที่ mood ดีครับ ไม่มันไม่ได้อกหักที่แบบเศร้าซึ้งไปเลย แต่มันเป็นอกหักที่แบบ อกหักฮึบแล้วเราก็มาอยู่รวมตัวกันแบบ happy
ยังไงนะพี่
ขออีกรอบนึง
มันคือเป็นการแบบเหมือนกำลังจะลงหลุมอึ๊บแล้วเราก็แบบดึงทุกคนกลับมารวมตัวกัน
เห็นภาพเลย
ก็คือว่าเป็นการอกหักที่เราไม่ได้พูดถึงในเชิงแบบรักโรแมนติกด้วย แล้วก็เราจะพูดถึงการที่เราอยู่เคียงข้างใครสักคนมากกว่า
ใช่ครับผมเพราะว่าคือเหมือนกับแบบว่าเราพยายามสื่อว่าจริง ๆ แล้วเราก็ไม่ต้องการที่แบบว่าจะให้มันเป็น feel แบบว่าเป็นคู่รักอะเนาะมันก็เป็น feel เหมือนกับแบบว่าโอเค แค่อยากอยู่กับข้างๆคนที่เรารักก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ฮะ
อยู่กับเพื่อนอยู่กับอะไรแบบนี้ฮะใช่
อืมครับผม
ครับผมซึ่ง เพลงนี้เราได้พี่ทีมพี่เดอะทอยมา produce ให้ครับผมก็ขอบคุณพี่ๆทีมพี่เดอะทอยมากเลยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ขอบณ
ผม
ค่อนข้างดีมากๆเลยครับ เพราะว่าเอาจริงเราก็ติดตามผลงานของทีมพี่เขามาอยู่แล้ว ชอบผลงานอยู่แล้ว แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสร่วมงานกันครับ
ครับผมก็รู้สึกว่าเป็นอะไรใหม่ ๆ มากเลย ใช่สำหรับอูแล้วก็อาจจะพี่ๆทุกคนด้วย เพื่อนๆทุกคนด้วย เพราะว่าเราก็แบบว่าทำงานกับทีมพี่ทอยครั้งแรกด้วยครับรู้สึกว่าประทับใจแล้วก็พี่เขาแบบเก่งกันมากแบบเต็มที่กับซิงเกิลของพวกเรามากๆครับ
ใช่ ใช่ครับ
ครับผมก็อย่างอื่นเลยก็ต้องขอบคุณพี่ๆน้องๆนางเอกทั้ง 6 คนมากๆเลยนะครับผมแบบเป็นตัวเต็งตัวจี๊ดของวงการ T-Pop เลยใช่ครับผมซึ่งของผมก็ได้เล่นคู่กับน้องคู BNK ครับ
ครับผมของตีเล่นกับพี่โจลิน4EVE ครับ
ครับผมบอกก็เล่นกับพิมมา PIXXIE ครับ
ผมก็เล่นกับจัสมินนะครับ
ครับผมอูเล่นกับพี่อะตอม VIIS ครับ
ของผมก็เป็นน้องคริส ALALA ครับผม
ก็ซึ่งของผมก็จะเป็นซีนแบบว่าซีนจิตรกร ซึ่งเราก็จะเป็น feel เหมือนกับเล่นกันเป็นเพื่อนกันแล้วอะไรประมาณนี้แล้วก็เหมือนกับ feel แบบว่าเราไปแอบชอบเขาแล้วเราไปแอบวาดรูปเขาอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็โดนเขาปฏิเสธไปครับผมใช่
ใช่ครับของตีก็เป็นเล่นกับพี่โจลินครับผมแล้วก็เป็นช่างภาพจะเป็นช่างภาพ แล้วก็เหมือนเราเป็นรุ่นน้องอะไรเงี้ยไปแอบรักรุ่นพี่ แต่ว่าในการทำงานกับพี่โจลินก็คือพี่โจลินแบบเก่งมากแบบว่าสื่อสารด้านอารมณ์แบบได้ดีมากครับ
ครับปอกับพิมมาก็คือจะเป็น feel แบบ เพื่อนสนิทที่แบบสนิทกันมากๆอะไรเงี้ยแล้วแต่ว่าแบบคิดเกินเลย แต่ว่า คือทำคุกกี้กันแล้วทำเป็นรูปหัวใจ สุดท้ายเขาหักครึ่ง เศร้าเลย
ผมครับเป็น น้องจัสมิน XOXO นะครับเมื่อกี้ไม่ได้พูดชื่อค่ายนะครับ แล้วก็คือในซีนเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับว่าจัดดอกไม้ครับเป็นเพื่อนกันมาจัดดอกไม้ด้วยกัน แล้วก็สุดท้ายแล้วเราแอบชอบเขา แล้วก็ให้ยื่นดอกไม้ให้เขาแบบเหมือนแบบ ตั้งใจที่จะบอกรักเขาหรือว่าแบบบอกชอบอะไรเงี้ยในวัยเด็กอะไรเงี้ยแล้วเราก็เป็นเด็กเนิร์ส ก็เลยให้ดอกไม้เขาไป แล้วเขาก็ กลัวผมเขาวิ่งหนีเลย
กลัวผม
ใช่
เขากลัวผมอยู่
ไม่เขาประเด็นคือเขากลัว เขาเห็นหนอนในดอกไม้
เอ้ย
เฮ้ยเป็นไปได้
ใช่
งั้นเดี๋ยวขอลองกลับไปให้ใหม่ <laughs> เราเลย ขอบคุณครับ
ครับของอูก็จะเป็นซีนที่แต่งเพลง
อืม
ให้เขาแหละแต่ว่าไปหลอกเขาว่าเราอะแต่งให้คนอื่นแล้วก็แบบอยากรู้ว่าแบบเขาจะชอบไหมอะไรเงี้ยถ้าแบบ ไปหลอกถามอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเขาชอบก็แปลว่าเฮ้ยเข้าทางเราแปลว่าชอบเลยอย่างงี้แบบเธอชอบเนื้อที่เราแต่งมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่สรุปว่าก็ ข้ามขีดเพื่อนเขาเรียกว่าอะไรนะ
ข้ามขีด
ข้าม
ข้าม friend zone ไม่ได้
จำกัด
ข้ามข้าม
อดข้าม friend zone
ข้ามขีดจำกัดเถอะ ไม่ใช่ข้ามแบบ friend zone ไปไม่ได้ครับก็
อ่า
ทิ้งกระติกน้ำไว้ ด้วยตอนแรกแล้วยังวิ่งกลับมาเอาอีกนะครับจากมือผมใช่
โอ้ ของอร่อย
คือแบบ เต้นสอนเต้นตั้งนานคอก็แห้ง
อ่า
เออน้ำก็ไม่แบ่งให้กิน เสียใจมาก พี่เตอร์
อ่า ของผมก็เป็นเพื่อนสนิทที่เล่นบาสด้วยกันครับผมแล้วก็พอเล่นมาวันหนึ่งเรารู้สึกว่าแบบเราชอบเขาเรากำลังจะสารภาพรักกับเขาเราชวนเขาไปกินข้าวแต่เขาบอกว่าเขาไม่ว่างใช่แล้วเขาก็แบบมาตบไหล่ผมแล้วเขาก็เดินหนีเลย
แต่มีอีกฉากหนึ่งผมติดใจมาก
เอ้ย
คือผมเห็นเขาเล่นกันอยู่ใช่ไหมปั๊บปั๊บผมเห็นเขาแบบมีท่าเนี้ยแบบนี่อย่างเงี้ย
อ่า
อันนี้คือเป็น
ไม่ส่งพลัง
เออ
brief
ไง
เป็น brief จากผู้กำกับ
แบบ จริงผมเห็นแล้ว
เฮ้ยแต่ไม่โดนนะมันเป็นแบบ
อย่างเงี้ยเลยนะ
แค่พลังแบบ ปิ้วเนี่ย
เคยเห็นแบบอิทาจิกับซาสึเกะปะล่ะ
ไม่เคย
ไม่เคย
ครับ
อ๋อ จริงๆแล้วก็คือมันคือมันด้วยความที่เราอะครับผมก็เป็นแบบว่าเราก็เป็นแฟนแฟนคลับหรือว่าคอยติดตามผลงานของทุกคนอยู่แล้วอะไรเงี้ยพอแบบว่าพอเราได้มาร่วมงานกันเราก็ต้องถือว่าแบบเขาเป็นรุ่นพี่ในวงการด้วยเนาะอะไรเงี้ยครับผมมันก็จะมีความแบบตื่นเต้นว่าแบบโอเคแบบว่าแบบมันควรถ่ายไปแบบไหนอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าพี่ๆทุกคนเก่งมากเลยใช่ครับผมต้องขอบคุณมากๆเลยครับ
นี่ผมอีกอันหนึ่ง อะไร คือแม่ผมเนี่ยคือเขาก็บีบว่าต้องแบบเป็นเด็กเนิร์ดที่เขินอะไรเงี้ยแล้วผมอ่ะก็เล่นตาบีบเลยแล้วแม่ผมบอกเฮ้ยเขินจริงทำไมอย่างเงี้ย พอ ใช่พอผมพอ อ้าว พอผมเล่นดีแม่ก็ว่าเล่นไม่ดีแม่ก็ว่า
ก็แสดงว่าเราเล่นเล่นจนเขาเชื่อไง
ใช่ไงแล้วเล่นถึงไง
เออ
มันรู้สึกจริงไงมันคือการแสดงที่ดีไง
เออฝากถึงเชิญเลยครับ
ฝาก DEXX ซิงเกิล2ด้วยนะครับแล้วก็ซิงเกิล3เร็วๆนี้ครับ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
อ๋อ
เอาซิงเกิลสองก่อน
โอเค โอเคครับ ก็ ครับ โอ้โห ผมเห็นต้องขอบคุณพี่ๆในค่ายเราด้วยนะครับ ที่ช่วย
ช่วยกันเล่นเท
แชร์
อ่า
ช่วย
ใช่
ใช่
กัน
เทรนเยอะมากครับ
ร่วม
มีคนอกหักเป็นเพื่อนเราเยอะเลย
ใช
ใช่
่
โห เราก็ไปไล่ปอบทุกคนเยอะเหมือนกันเลยครับ
อ่า
ปอบยังไงพี่
โอ้โอ น้ำ โอเคครับอู
เอาทำไม
คือตอนแรกคิดว่า โอ้ปอบยังไง
ปอบปอบ
โอ้บอกไง นำมาคนละปอบกัน
ผมว่าซิงเกิลเนี้ยต่างจากซิงเกิลที่แล้วตรงที่อันแรกเหมือนจะเป็นคอนเซปต์เนาะคอนเซปต์ของวงอะไรเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นแบบ ให้เห็นมุมมองใหม่ๆของแบบของวงในแต่ละคนด้วยอะไรครับเป็นแบบมุมมองในด้าน
มูดเพลง
ใช่
อืม
mood ที่เปลี่ยนไปครับ
อืม
จริงคือเราอ่าน feedback หมดเลยไม่ว่าจะเป็นแบบทุกแพลตฟอร์มเลยรู้สึกว่าดีใจมากๆที่แบบแฟนๆทุกคนชอบนะครับ ทั้งเพลงทั้ง MV เลย
ครับผมก็จริงๆแล้วคือแต่ละคนนะครับผมก็จะมีแบบว่ามีงานของตัวเองอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่แบบถ้าสมมุติว่าแบบบางคนมีงานเช้าโอเคเราก็จะมาซ้อมค่ำพร้อมกันหรือว่าถ้าบางคนมีงานค่ำเราก็จะมาซ้อมเช้าพร้อมกันครับผมจริงๆมันอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่มันก็รู้สึกว่าแบบมันก็เป็นสิ่งที่เราก็ควรที่จะต้องทำอะไรอย่างงี้ใช่เพราะว่าเราเป็น
เป็น DEXX เราเป็นพี่น้องร่วมชะตากันนะครับผมแล้วก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ทาง
ครับ
<laughs> ดูมันดิทีวีเลยนะครับผมตอนนี้ยังมีคิวว่างอยู่นะครับสำหรับ
ครับก็
DMD Music ไหม
วง DEXX
เขาดาว
ยังมีว่างอยู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็น คิวงานโชว์งานปีใหม่หรือ
งานปีใหม่
ครับ
ว่า
สงกรานต์
งาน
งานร้องเพลง
ร้องเพลงอีเวนต์พรี
วันวาเลน
พรีเซนเตอร์ถ่ายงาน
เซนเตอร์ อ่า
14 กุมภาว่างอยู่
ครับ
14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ให้เด็กไปปลอบใจได้นะครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ผม
วันฮาโลวีนที่ใกล้จะ
เพราะ
งาน
ถึง
อ๋อวันฮาโลวีนนี่ก็จะถึงด้วยพวกเราสามารถหลอกทุกคนได้เหมือนกันนะครับ
เนี่ยงานขึ้นบ้านใหม่
ลองยังไงตี
หลอกหมดเลย
หลอกมาเลย
ไม่ได้หลอกหมายถึงว่าเป็นแบบเป็นเพลง
อ่า
หลอกนี่คือหมายถึงว่าหลอกล่อ trick or treat นี่ไงมันเป็นคอนเซปต์แต่ละเทศกาลนะฮะครับผมอันนี้พูดเรื่องจริงนะฮะพรีเซนเตอร์เข้าได้นะครับผม
ครับก็พวกเราชอบทำงานมากๆเลยครับ
ชอบมากครับผมชอบทำงาน
ครับผม
ที่สุดในชีวิตเลยครับตอนนี้
ที่สุด
ครับผมก็เพลงอกหักเป็นเพื่อนเธอนะครับ Beside You ก็จะมี challenge ใน TikTok ด้วยก็เดี๋ยวให้ทุกคนนะครับผมไปดูกันเพราะว่าเราก็จะได้เห็นลายเต้นทั้ง 6 คนเลยตอนนี้นะครับผม MV อกหักเป็นเพื่อนเธอ Beside You ก็ลงแล้วนะครับผมที่ DMD Music นะครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็เพลงก็ปล่อยทุก streaming platform แล้วนะครับผมใครที่เอาไปใช้หรือว่าอะไรเงี้ยฝากติดแท็กด้วยนะครับ Hashtag ชื่อว่าอกหักเป็นเพื่อนเธอแล้วก็ underscore beside you นะครับผมเดี๋ยวพวกเราจะไปส่องทุกแพลตฟอร์มเลยพวกเราชอบส่องอยู่แล้วใช่ใครใช้แอคกลุ่มอย่างเงี้ยเราเจอแอคจริงหมด ครับผมก็ขอฝากด้วยครับ
ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยครับ
ครับ
อกหักเป็นเพื่อนกันเยอะๆนะครับ
ตาลงจูบเบา
ให้เธอรู้ฉันอยู่ ตรงนี้ให้ฉันได้ยืนอยู่ตรงข้างข้างเธอข้างเธอในเวลาที่เธอเหงาข้างเธอข้างเธอในกลางคืนไปจนเช้าฉันก็อกหักเป็นเพื่อนเธอได้หรือเปล่าให้ฉันคืนนี้ได้ดูแลหัวใจ ข้างข้างเธอข้างเธอ Anytime you need me ข้างเธอข้างเธอดูแลด้วยใจที่ฉันมีถึงเธอไม่รักไม่เป็นไร ให้ฉันได้ รักเธอไปแบบนี้ข้างเดียวก็พอ